อันนี้นะครับ เป็นพิซซ่านะครับ ที่คุณมนทาไปซื้อมากับคุณชัดฤทัย อ่า และอันนี้ก็จะเป็น บาร์บีคิวพลาซ่าที่ตอนแรกเนื้อหมูเยอะมากที่เราได้ถ่ายทำไว้ณตอนนี้เหลือแค่มันหมูสามชิ้น คนที่ กลิ้งมันหมูอยู่ก็คือตาต่อยลูกชิ้นหมู แล้วเราก็แพนกล้องไปดูคุณอ้อย โอ้ยดูหน้า คิดหนักทำยังไงกูถึงจะมีลำไส้ลงพิซซ่า อ้าวควานหาคนจ่ายตังค์อันนั่นมองมอง <laughs> อะไรยิ้ม แล้วคนนี้คือใคร หมู ดูพุงนะครับ ดูพุงนะครับ ดูพุงนะครับ
สายนอนเขาเบล
ฮะ
เขาเบลเดี๋ยวถ่ายแล้ว
ไหนดูพิซซ่าดิซื้อพิซซ่าอะไรมา อ้าวควันอะไรขึ้นครับเราหันไปนั่นเนี่ยตาต่อยเล่นกระทะ อายุเท่าไหร่คะหนู หนูอายุเท่าไหร่ อ่าไหนไหนไหนเสียงอะไร โอ้ว้าวอันนี้คือพิซซ่า เสียดายกล้องถ่ายได้แต่รูปแต่จดจำกลิ่นไม่ได้อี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 
พอละพอละ